สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2022 เราจะไปดูเขาจับจักจั่นกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหม ก็เป็นเวลาเที่ยงๆ แล้ว จับตั้งแต่เช้า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านกันหรือยังวะ <laughs> ไปตั้งแต่เช้าแล้วประมาณ 7 โมง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงกว่าๆ แล้วนะครับผม เที่ยง 15 นาที ผมก็กินข้าวเรียบร้อยแล้ว พอดีวันนี้มีงานที่วัดก็เลยไปช่วยเขาทำตอนเช้า เลยไม่ได้ไปเก็บจักจั่นกับเขาอะนะ ไปทำงานที่วัด เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่นี่หรือว่าที่นู่นวะ มันมีสองที่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะ จักจั่นบอกเลยว่า ตอนนี้เป็นเดือนเมษาเนี่ย จักจั่นโคตรเยอะอะ ตัวแล้วแบบตัวอวบๆ ใหญ่ๆ น่ากิน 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 น่ากินมากเลยครับผม ไป ไปดูกันนะครับผม มือหนึ่งถ่ายคลิป อีกมือหนึ่งจับมอเตอร์ไซค์ จะรอดไหมครับเนี่ย ไม่รอดก็ต้องรอดแล้วฮะ เฮ้ย ค่อยๆ ไป อ่าฮะ อ่าฮะ เจอไหมเนี่ย เด้อก่อนเด้อ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห กูขับมาผิดทางได้ไงวะ ไปกัน ใส่ไปละไรมา ผมเลย ไปกันเลยครับผม ไป เอียด ครึก มาจากไหนทุกคนนี่ ตุยาเก ก่อยนะกวนเน่น รอบนี้ ให้ไกลเน่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะสต็อปไว้ก่อนแล้วกัน เสียงจักจั่นมาเต็ม เบะเฮ้ย มัด ดิหม้อ ของก้อย วิธีจับก็จะใส่ เราจะใส่ไอ้ที่เขาเรียกข้าวแป้งนะครับ เหนียวๆ แล้วก็ไอ้แมลงก็จะมาติดแบบเนี้ย อันนี้มันช่วงบ่ายมันไม่ค่อยจะเยอะละ ตอนเช้าจะเยอะมากเลย ต้นนี้ไม่มีเลย นี่ บางตัวก็หนีออกไปได้ เนี่ย เขาก็บินมาติด บางตัวที่หนีได้ก็ตรงไอ้แป้งที่เราเอามานึ่งเนี่ย มันเหนียวหมดแล้วนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ มันแห้งหมดแล้ว มันก็เลยไม่ติด เนี่ยฮะ ติดแน่นมากเลย แล้วก็เก็บแบบนี้ มันหนีไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าจะให้ดีพยายามอย่าให้ตกนะครับผม เพราะว่าที่นี่มันมีแต่ทราย โอ้ ได้หลายตัวเลยครับผม ตามไปกันนะครับผม ตามไปดู ตามไปเบิ่ง หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องติดใกล้ๆ น้ำ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย ตอนที่แดดออกเนี่ยมันจะบินมากินน้ำกันนะครับผม จนถึงช่วงเที่ยงๆ สายๆ อะไรอย่างเงี้ย สายๆ มันก็จะเริ่มจะหมดกันละ ติดได้ทุกวันฮะ ช่วงเดือนเมษา ได้เป็นกระสอบเลย ถ้าเรามีแบบไอเนี้ยเยอะจริงๆ อะ ทำอะไรกินอร่อยก็ทอดนั่นแหละฮะ เอาไปต้มก่อนแล้วก็เด็ดปีกมันออกแล้วก็ทอดกรอบ อร่อยฮะ ปรุงรสด้วย ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง อ่ะ รับรองอร่อยเหาะเลยครับผม โอ้ เห็นไหม บินหนีไปได้แล้ว หลายตัวเลย <laughs> เออ ไอ้นี่มันหน้าโง่ มันไม่ติด แต่ว่ามันดันไปหลงทางนะครับผม เนี่ย เก็บ easy easy มากเลย ไม่มีอะไรยากครับ แค่หาไม้มาแล้วก็ไปต้มไอ้ข้าวสาลี่หรือข้าวแป้งก็ได้ครับผม ต้มให้มันเหนียวๆอะฮะ แล้วก็มาทาที่ไม้ จากนั้นก็ปักปักปักไว้ตามทางฮะ แล้วก็รอเก็บอย่างเดียว 4-5 นาทีก็มาติดกันละ 4-5 นาทีก็มาติดกันละ ตัวนี้ก็ตกน้ำ มันตกน้ำแล้วมันขึ้นมาไม่ได้ เยอะมาก บอกตรงเลย ช่วงเดือนเมษาเนี่ย อิ่มกันเลยทีเดียวเชียว เห็นไหมฮะ ตกข้างล่างสองสามตัวนู่นน่ะ ตัวที่บินหนีก็บินหนีไปได้ แต่บินตัวนี้มันน่าจะโดนแป้งสาลี่มั้ง มันเลยบินไม่ได้ ต้องล้างก่อน เนี่ยฮะ เก็บแค่รอบเดียวนะ นี่ไม่รวมเก็บตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ท่านได้เท่าไหร่นะครับผม เห็นไหมฮะ ช่วงขึ้นไปเมื่อกี้กลับลงมาก็มันก็ติดอีกแล้ว โอ๊ย กูเหยียบโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย จึ๊กเลยอ่ะ โคตรเจ็บ โอ้โห ไม้ โดนตอไม้ฮะ ใครจะไปมองเห็นวะเนี่ยนะ โอ้โห โคตรเจ็บเลย แดงละ ดีนะมันไม่ทะลุเข้าไปในเนื้อ เสียงกรีดร้องของมันโหยหวน ประมาณว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละฮะ มันก็เป็นวิถีเนาะ วิถีของชาวบ้านเขา เขาก็จะจับมันนำไปทำอาหารนะครับผม โอ้ย ตรงนี้ลึกแฮะ นี่นะครับ เก็บตั้งแต่เช้า ประมาณ 2 โลได้ แน่นๆ เลยครับผม เห็นไหมฮะ โอ้โห อย่างเยอะ จักจั่นที่บินได้แล้วนะครับอันนี้ ผึ้ง น้ำผึ้งแท้ 100% ไปเก็บมาเมื่อกี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ